สวัสดีครับวันนี้อ่าเด็กๆมาพบกับครูเตานะครับวันนี้ครูเตาจะพามาเรียนรู้ในวิชาที่ชื่อว่าวิชาประสบเกินนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า เราจะมาเรียนรู้ในพื้นป่าแห่งนี้นะครับว่าจะให้อะไรกับเราบ้างในตอนที่มีชื่อว่าภูผา Super Stone เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจป่ากันนะครับว่าเราจะเจออะไรกันนะครับไปกันเลยครับเด็กๆ อ่าใกล้ๆนี้นะครับเด็กๆต้นนี้เลยหลายคนเคยรู้แล้วนะครับว่า นี่อ่าเห็นไหมครับ หนามเด็กๆรู้ไหมครับว่านี่คือต้นอะไร อันนี้คือต้นงิ้วนั่นเองนะครับใครเคยได้ยินใช่ไหมครับตกนรกแล้วต้องไปปีนต้นงิ้วลองดูสิครับหนามตามลำต้นลองดูสิว่าใครปีนแล้วจะเจ็บปวดขนาดไหนนะครับอ่าต้นงิ้วนะครับถือว่าเป็นไม้ตระกูลนุ่นนะครับและจริงๆต้นงิ้วก็สามารถรับประทานได้นะครับโดยช่วงที่มันออกดอกนะอยู่บนยอดแต่สูงมากเลยนะครับช่วงที่เขาออกดอกครับดอกสามารถนำมารับประทานได้ดอกสดจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือเอานำไปตากแห้งคนทางภาคเหนือนะครับก็จะเอาดอกงิ้วไปทำน้ำยาที่เรียกว่าน้ำเงี้ยวนั่นเองนะครับที่กินกับเส้นขนมจีนนะครับอันนี้ก็เห็นไหมครับโหนี่เดินมายังไม่ไกลเลยนะแล้วก็สามารถค้นพบหาแหล่งอาหารของเราได้นะครับเดี๋ยวเราเดินต่อสำรวจต่อไปกันเลยดีกว่า อ่าอันนี้นะครับเด็กๆเราเดินมาเจอนี่อีกแล้วนะครับอันนี้ต้องถือว่าเป็นเถาวัลย์นะครับเป็นเถาวัลย์เหนียวมากชื่อว่าเถาวัลย์ย่านางนะครับซึ่งเถาวัลย์ย่านางเนี่ยยอดอ่อนของเขานะครับ นี่เลยที่อยู่นี่ ยอดอ่อนของเขานะครับสามารถนำไปรับประทานได้แกงส้มต้มยำอร่อยมากและตัวใบนะครับอันนี้ถ้าเราเคยได้ยินว่าแกงเปรอะนะครับแล้วเขาจะเอาใบของย่านางนะครับไปคั้นเป็นน้ำจะออกมีรสชาติหวานนะครับแล้วก็นำไปต้มกับหน่อไม้นะครับหน่อไม้แถวนี้เลยแล้วก็มีรสชาติทำให้หน่อไม้เนี่ยมีรสชาติหวานขึ้นนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมน่ารับประทานนะครับเอาไปจิ้มกับน้ำพริกกะปิอร่อยมากและนอกจากนั้นนะครับตัวเถาวัลย์ย่านางนะครับธรรมชาติเขามีความเหนียวมากเลยเห็นไหมครับ เหนียวมาก สามารถจะทำเอาลำต้นเนี่ยมาทำเป็นเชือกนะครับ ถักร้อยเป็นเชือกไว้ใช้มัดของได้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้คือต้นเถาวัลย์ย่านางนั่นเองนะครับมาไปต่อเลยครับ โอเคครับ เด็กๆครับ ตอนนี้ก็เราเดินทางมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เหนื่อยใช้เล่นเหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้เห็นอะไรหลากหลายนะครับ ที่อยู่ในระบบนิเวศในป่าเนี่ยครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็มาเจออีกหนึ่งอย่างนะครับ ต้องบอกว่าเป็น พันไม้ป่านะครับ เป็นพืชป่า จะปรากฏตัวให้เราเห็นในปีละครั้งนะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ ซึ่ง ตรงนี้หนามนิดนึงต้องระวังนะครับ ซึ่งคนหมู่บ้านนะครับ ชาวบ้านก็สามารถนำไปรับประทานได้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ยังเป็นต้นอ่อนอยู่ นี่ชื่อว่าต้นแมงเพาะครับ อ่าต้นแมงเพาะแต่นี้ยังต้นเล็กอยู่นะครับ เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินนะครับหนึ่งปีเขาก็จะปรากฏตัวให้เราเห็นหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งบริเวณที่เราจะใช้รับประทานก็คือบริเวณของลำต้นของต้นแมงเพาะนะครับ อันนี้เอาไปแกงส้มอร่อยมากนะครับอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับน้ำจิ้มนะ อ่ะอันนี้นะครับก็เป็น อาหารการกินบนภูเขาที่เราสามารถหารับประทานได้อีกหนึ่งอย่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเลยดีกว่านะครับอ่ะครับ แทนโอเคนะครับ วันนี้ตั้งแต่ที่เมื่อเช้าที่เราไปขึ้นเขามานะครับอ่ามาดูนะคะว่าเราได้วัตถุดิบอะไรบ้างจากบนเขานะครับ แน่นอนนี่เลย หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ลวกนะเราเก็บมาพอที่เราจะแค่รับประทานนะครับอ่าจะได้แบ่งปันกันแล้วก็มีต้นย่านางนะครับ เถาย่านางที่เราไปเห็นบนเขาแล้วนะครับคุณครูได้เก็บใบมันมาแล้ว วันนี้เดี๋ยวเมนูทั้งหมดนี้นะครับครูเต่าจะทำเมนูโนหน่อไม้ต้มใบย่านางนะครับซึ่งเมนูนี้อร่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขั้นตอนการทำหน่อไม้ต้มใบย่านางทำยังไงครับไปกันเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องปอกหน่อไม้ของเราก่อนนะครับ อ่าเราก็จะเอาส่วนที่อ่อนนะครับส่วนที่แก่เกินไปอย่างนี้ อย่างนี้แก่เกินไปเราอาจจะต้องทิ้งนะครับ แล้วก็ปอกไปเลย อ่านี่นะครับเราก็จะได้เป็นส่วนที่เป็นต้นอ่อนนะครับของ หน่อไม้บริเวณนี้น่าน่ากินเลยนะครับเดี๋ยวเราปอกไปเรื่อยๆเลย เอาละครับตอนนี้นะครับเราหน่อไม้ของเรานะครับก็ได้เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับปอกมาเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาหน่อไม้เนี่ยมาทุบอีกนิดหนึ่งนะครับพอบุบๆนะครับเดี๋ยวขอใช้มิโต้ทุบนะครับ เออนี่ <laughs> นะครับพอบุบแล้วก็หั่นพอดีคำนะครับก่อนจะนำไปต้มนั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่เลย นะครับ แล้วก็หั่นพอดีคำนะครับเวลาที่นำไปต้มนะครับเราเอาไม้ที่ทุบเนี่ยมันก็จะดูดซับเอาน้ำของใบยะนางเข้าไปในเนื้อนะครับก็จะมีรสชาติที่อร่อยขึ้นนะครับ พอดีคำนะครับ
โอเค
หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเอาหน่อไม้นะครับที่หน่อไม้สดของเราที่หั่นไปนี่นะครับต้องไปต้มก่อนนะต้มทิ้งน้ำก่อนนะครับเพราะเนื่องจากว่าหน่อไม้เนี่ยตามธรรมชาติแล้วนะครับเขาจะมีรสชาติเอ่อคืนและขมนิดหนึ่งเราต้องต้มไล่เอาความขมเอาไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาไปต้มกับน้ำน้ำเอ่อย่านางนะครับโอเค ไปเลย เดี๋ยวเอาไปต้มทิ้งน้ำก่อนนะครับ อืมใส่น้ำไปเลย แล้วก็ตั้งเตา ช่วงที่เรารอหน่อไม้ต้มนะครับเพื่อทิ้งน้ำไปก่อนเนี่ยเพื่อไร้ความคืนของมันเราเอามาเตรียมน้ำใบย่านางกันก่อนเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องอ่าตำนะครับ เอาครกมา และเอาเฉพาะส่วนของใบยะนางนี่คุณครูล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอืมเราก็จะรูดเอาใบยะนางนะครับเอาส่วนของใบมันนี่มาตำให้ละเอียดนะครับเพื่อที่เราจะไปคั้นน้ำมันได้แต่เลือกด้วยนะเพื่อมีใบไม้อื่นที่เราไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าห้ามใส่ลงไปนะครับ ตำลงไปเลย นี่นะครับ ยะนางนี่ก็มีสรรพคุณเป็นยาด้วยนะครับมีเป็นยาสมุนไพรนะครับ แล้วก็ในส่วนของยอดของยะนางเองนะครับยอดอ่อนก็สามารถนำมาแกงส้มอร่อยมากเลยนะครับแกงส้มกับปลาเค็มก็ได้ปลาสดก็ได้นะครับอันนี้เมื่อก่อนคุณแม่คุณเต่าก็เลยทำให้เคยทำให้กินด้วยนะอร่อยมากเลย อ่ะช่วงนี้นะครับเรา เด็ดใบ พอประมาณ อ่าแล้วเราก็จะตำพอละเอียดนะครับเพื่อจะได้เวลาคั้นน้ำ เราจะได้คั้นน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับใบยะนางนะครับที่โขลกละเอียดพอประมาณแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาคั้นน้ำกันนะครับ โอเคใส่น้ำลงไปเลย แล้วก็เอามือของเราขยำเลยนะครับยีเลยใบยะนางนะครับ ให้น้ำออกมาเลยนะครับในตัวของน้ำใบยะนางเนี่ยก็มีสรรพคุณนะครับมีรสชาติออกแนวมีความหวานปลาแรมปลาแรมตามธรรมชาตินะครับซึ่งเวลาไปต้มกับหน่อไม้เนี่ยก็จะทำให้หน่อไม้ของเรานะครับมีรสชาติหวานน่ารับประทานนะครับ พอคั้นได้นี้นะครับแล้วเราก็ นี่นะครับนี่ แล้วเราก็นำมากรองนะครับโดยกรองใส่ผ่านกระชอนนะครับ แล้วก็ นะครับน้ำ อ่านี่นะครับน้ำที่กรองถ้าไม่พอเราก็คั้นอีกได้นะครับ อ่าอันนี้นะครับนี่คือหน่อไม้ที่เราไปต้ม
สอนระดับอาชีวะ
ลวก ความขมมันออกมาเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะมาต้มใบย่านางกันต่อเลยนะครับใส่เข้าไปเลยนี่ไม่มีอะไรมากง่ายดายมากเลยนำน้ำใบย่านางที่เราคั้นไว้แล้วเมื่อกี้นี้นะครับเทลงไปเลย
ค่ะ แล้วคุณครูคิดว่าการสอนสังคมเนี่ยเราจะ
แล้วก็เอาไปตั้งไฟให้เดือดแค่นี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาหน่อไม้ต้มใบยะนางจะเป็นอย่างไรนะครับไปครับเอาไปตั้งก่อน โอเค
One eternity later.
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าหน่อไม้ต้มใบยะนางของเราหน้าตาเป็นยังไงเปิดเลยนะครับซูมมาเลยซูมมาเลยแทนแทน ว้าวอันนี้นะครับหน้าตาอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราลองมาตักชิมกันดูนะครับ มา เดี๋ยวเรามาตักชิมกันเลยมาดูกัน ว้าวกำลัง น่ากินเลยนะครับนี่ถ้ามีน้ำพริกหน่อยนะโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราลองตักขึ้นมาเลย แต่ที่เหลือเราจะต้มต่อนะครับเดี๋ยวเราเอาไปประมาณชิมแค่นี้ก่อนโอเค โอเค เรามาลองชิมกันเลยนะครับอ่านะครับนี่คือหน่อไม้ต้มใบยะนางใหม่ๆสดๆเลยนะอันนี้นะครับ อืมก็จะมีกลิ่นหอมนะครับของหน่อไม้สดแล้วก็กลิ่นของใบยะนางด้วยนะครับลองชิมกันดูดีกว่ารสชาติเป็นไง อือหือ กรอบอร่อยมาก อ่าแล้วก็ อ่ารสหวานของใบยะนางนะครับที่ซึมอยู่ในเนื้อของหน่อไม้เนี่ย ทำให้หน่อไม้เนี่ยมีรสชาติที่น่าชวนรับประทานมากต้องบอกเลยว่าอันนี้ยังทานเปล่าๆนะนี่ถ้าไปกินกับน้ำพริกกะปินะครับ เข้ากันอย่างนี้เลยยกนิ้วโป้งเลยนะครับ โอเควันนี้นะครับ เราก็ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ เราไปดูแหล่งที่มาของอาหารและวัตถุดิบของเรานะครับจากป่าของเรา ในตอนที่มีชื่อว่าภูผา Super Stone ก็เพราะว่า คนเมื่อก่อนนะครับป่าให้อะไรกับเราเยอะแยะมากมายคนเมื่อก่อนต้องการบ้านเราก็ไปตัดไม้จากป่านะครับ ป่าภูเขาก็ให้บ้านกับเรา เราต้องการอาหารอย่างที่เราเห็นเราก็ไปหาในป่านะครับเราก็สามารถมีอาหารที่อิ่มท้องเราต้องการยารักษาโรคก็มีนะครับอยู่ในป่าสมุนไพรต่างๆที่ขึ้นมากมายเลยนะครับ รวมไปถึงเครื่องนุ่งห่มนะครับเส้นใยต่างๆที่เป็นเส้นใยที่เราสามารถนำมาถักทอเป็นเสื้อผ้าให้กับเราได้ ทุกอย่างอยู่ในป่าหมดเลย ดังนั้นป่าก็คือห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่และมีความยั่งยืนยาวนานมาก ดังนั้นเราควรจะดูแลและรักษาธรรมชาติ และธรรมชาติก็จะดูแลเรากลับคืนมาด้วยนะครับ ส่วนวันนี้คลิปนะครับของรายการวิชาประสบเกินนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเด็กๆอย่าลืมไปติดตามนะครับใน รายการวิชาประสบเกินในช่อง Tonkla Channel ของเราได้เลยนะครับ วันนี้คุณครูก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย